บทที่ 33 แคว้นผนึกใต้เมื่อเผชิญกับความคลางแคลงใจของฝูงชน เจียงหลี่ทำได้เพียงอธิบายว่าเป็นผลจากเคล็ดวิชาบ่มเพาะที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ ทุกผู้คนล้วนตระหนักดีว่า เจียงหลี่มักบำเพ็ญตนอยู่ในสุสานเป็นนิจ การที่เขาหอบหีบศพติดตัวออกเดินทางจึงมิใช่เรื่องเหลือเชื่อแต่อย่างใด เมื่อดำเนินเรื่องราวเสร็จสิ้น พวกเขาจึงเช่ารถม้าวิญญาณจากสำนักแล้วออกเดินทาง ระยะทางจากแคว้นผนึกใต้หาได้ไกลนัก หากพวกเขาเร่งเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืน ก็มีกำหนดถึงที่หมายภายใน3 วัน ท้ายที่สุดแล้วสำนักย่อมมิอาจปล่อยให้ศิษย์ของตนออกไปปฏิบัติภารกิจในดินแดนอันไกลโพ้นเกินควร ภายในรถม้าเจียงหลี่และสหายต่างนั่งประจำที่ ขบวนเดินทางแล่นไปตามเส้นทางซึ่งมีผู้บุกเบิกไว้ก่อนหน้า มุ่งตรงไปยังทิศทางที่กำหนด ระหว่างทางพวกเขาต้องหยุดพักเป็นครั้งคราว เพื่อจุดไฟหุงหาอาหารอวีป้านเซี่ยและสหายต่างมีประสบการณ์เดินทางมาก่อน พวกเขาจึงรู้ดีว่าต้องเตรียมสิ่งใดให้พร้อมเมื่อต้องค้างแรมกลางป่าเขา การเดินทางครั้งนี้มิได้ขาดแคลนเครื่องดื่มอาหาร อีกทั้งลู่เฉียนเฉียนสาวน้อยร่างเล็กกลับมีน้ำเสียงไพเราะยิ่งนัก นางร้องเพลงเป็นระยะระยะทำให้การเดินทางอันน่าเบื่อกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ณ โลกนี้เขตขุนเขามหามักเป็นเพียงดินแดนหนึ่งใน9ภูมิภาค นับว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ทว่าสำหรับผู้ฝึกปราณขอบเขตกลั่นลมปราณเช่นเจียงหลี่และสหาย ซึ่งยังมิอาจเหินเวหาได้ พื้นที่กว้างใหญ่แห่งนี้ช่างเกินกว่าจินตนาการ เจียงหลี่ยังมิอาจจดจำได้ถ้วนทั่วว่ามีอาณาจักรมนุษย์กี่แห่งตั้งอยู่ในเขตขุนเขามหามัก แคว้นผนึกใต้เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อเทียบขนาดและจำนวนประชากรแล้ว ยังมิอาจเทียบได้แม้แต่1 ใน 3ของแคว้นหงหยานซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของเจียงหลี่ ยิ่งไปกว่านั้นเบื้องหลังแคว้นนี้คือทะเลทรายอันกว้างใหญ่ แผ่นดินแห้งแล้งขาดแคลนสายน้ำผู้คนมีเพียงไม่ถึง10 ล้าน ว่ากันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบในวงกว้าง มีเด็กหมดสติไปมากถึง 2,000 คน นั่นจึงทำให้ราชาแห่งแคว้นผนึกใต้มิอาจนิ่งเฉยอีกต่อไป จำต้องจ่ายราคาสูงเพื่อส่งคนออกมาว่าจ้างให้ช่วยเหลือ เมื่อเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง เจียงหลี่กลับรู้สึกประหลาดใจ อากาศร้อนแห้งยิ่งขึ้น ดินสองข้างทางแปรเปลี่ยนจากดินดำอุดมสมบูรณ์เป็นผืนทรายเหลืองที่ไม่เอื้อต่อการเติบโตของพืชพันธุ์ ขณะนี้เป็นช่วงกลางคิมหัน ฤดูที่หมู่บุปผาและเรือนพฤกษาควรผลิบาน ทว่าเมื่อกวาดตามองไปกลับพบว่าต้นไม้ทั้งป่าดูเหี่ยวเฉา ใบไม้จำนวนมากถูกย้อมด้วยสีเหลืองซีดเฉกเช่นฤดูสารท เจียงหลี่มีรากวิญญาณธาตุพฤกษา นับเป็นธรรมดาที่เขาจะไวต่อสิ่งนี้มากกว่าผู้อื่น เมื่อพินิจแผนที่ที่สำนักมอบให้ พบว่าด้านหลังแคว้นผนึกใต้คือมหาทะเลทรายอันไร้ขอบเขต หากการปกครองพื้นที่ทะเลทรายย่ำแย่ ทำให้เกิดการพังทลายของหน้าดิน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แผ่นดินของแคว้นผนึกใต้จะสูญเสียสารอาหารและความชุ่มชื้น ทว่าเมื่อมองโดยรอบกลับพบว่าป่ายังคงอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งผืนดินรอบหมู่บ้านและเมืองยังเต็มไปด้วยท้องทุ่งนาข้าวกว้างใหญ่ ดังนั้นเรื่องนี้หาใช่ต้นเหตุของปัญหา เขาพึมพำกับตนเองความรู้สึกกังวลพลันเอ่อล้นขึ้นมาในใจ เหตุการณ์เด็กหมดสติทั่วทั้งแคว้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ หลังจากฝ่าข้ามป่ารกชัฏผืนสุดท้าย เจียงหลี่และสหายชะโงกศีรษะออกจากรถม้า พวกเขาเห็นจุดหมายของภารกิจครั้งนี้ แคว้นผนึกใต้โกศลมองการแจ้งเกินขนาด ได้รับสถานะวิสัยทัศน์แจ่มกระจ่าง วิสัยทัศน์แจ่มกระจ่าง พลังการมองเห็นภาพเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น 200% ขอบเขตการมองเห็นเพิ่มขึ้น 200% ทัศนวิสัยยามราตรีเพิ่มขึ้น 50% ระยะเวลาไม่จำกัด เจียงหลี่เป็นผู้ฝึกตน จึงมีหูตาแหลมคมเป็นทุนเดิม เมื่อรวมกับผลของสถานะบัฟนี้ ดวงตาของเขาราวกับกล้องส่องทางไกล ณระยะที่ผู้อื่นยังมองเห็นเพียงเงารางๆ เจียงหลี่กลับสามารถมองเห็นกำแพงเมืองได้อย่างชัดเจน นอกกำแพงปรากฏท้องนาเขียวขจีชาวนากำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน อีกทั้งยังเห็นทหารที่เฝ้าประตูเมืองอยู่ในท่าทางเหนื่อยล้าขาดชีวิตชีวา ภายในนครหลวงแห่งแคว้นผนึกใต้ หาได้มีการประกาศกฎอัยการศึก เหล่าทหารและราษฎรล้วนสำรวมแต่ไม่ตึงเครียด ดูท่าทางว่าข่าวคราวเกี่ยวกับภารกิจครั้งนี้มิได้เกินจริงไปนัก มิได้มีผู้ใดล้มตายและก็มิอาจพบศัตรูที่แจ่มชัด ทว่าขณะรถม้าของเจียงหลี่และพรรคพวกเคลื่อนเข้าใกล้ กลับมิพบเด็กน้อยวิ่งเล่นอยู่ตามท้องนาแม้แต่ผู้เดียว ม้าแห่งแดนเซียนนั้นมิใช่สัตว์ธรรมดา หากแต่เป็นอาชาเทพที่เปี่ยมไปด้วยพลังลี้ลับ ส่วนรถม้าที่พวกมันลากก็ใหญ่โตปานห้องหนึ่ง มิอาจนำไปเปรียบเทียบกับรถม้าธรรมดาในโลกมนุษย์ได้เลย แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาผู้คนที่สุดหาใช่ความใหญ่โตของรถม้า หากแต่เป็นหีบศพสีดำสนิทที่ถูกมัดตรึงไว้บนหลังคาของมัน พ่อค้าและพลทหารที่พบเห็นรถม้าต่างพากันจ้องมองด้วยแววตาประหลาด แต่ถึงกระนั้นในสายตาของพวกเขาผู้ที่สามารถนั่งอยู่บนรถม้าได้ล้วนเป็นชนชั้นสูงโดยแท้ ทำให้มิมีใครกล้ากล่าวล่วงเกิน ชิพวกบ้านนอกเหล่านี้ช่างกล้าหาญนัก จ้องมองพวกเราด้วยสายตาดูแคลนโดยมิรู้ที่ต่ำที่สูง มิรู้จักแม้กระทั่งสำรวมตนต่อเหล่าเซียน แม้ว่าพวกเขาทั้งหลายจะเป็นเพียงผู้ฝึกตนขอบเขตกลั่นลมปราณขั้นต่ำสุด ทว่าในสายตาของเหล่ามนุษย์ธรรมดา พวกเขาก็หาได้ต่างจากเซียนบนสวงสวรรค์ ความจริงอาจดูเป็นเรื่องน่าขัน หากแต่ในดินแดนของมนุษย์แล้ว สิ่งนี้เป็นความจริงอันมิอาจปฏิเสธ มิใช่ว่าเมื่อใดที่ศาลาเหินสู่เซียนเสาะหาผู้มีวาสนา เหล่ากษัตริย์แห่งดินแดนมนุษย์ก็ต้องหมอบราบกราบกรานดั่งสุนัขรับใช้หรอกหรือ เราควรแสดงอำนาจให้พวกมันได้ประจักษ์เสียก่อน เมื่อรถมาหยุดลงหน้าประตูเมือง อวีป้านเซี่ยก็ยื่นมือออกไป เปลวเพลิงก่อตัวขึ้นในฝ่ามือของเขา ก่อนจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนมีขนาดเท่าลูกบอลยักษ์ สาดสร้างเปลวเพลิงด้วยพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งของรากวิญญาณธาตุไฟ อวีป้านเซี่ยจึงเลือกวิชานี้กับเจียงหลี่ในตอนนั้น เพียงไม่กี่อึดใจเปลวเพลิงนั้นก็พุ่งขึ้นสู่ท้องนภา ขณะลอยสูงขึ้นมันกลับแปรเปลี่ยนเป็นวิหกเพลิงที่ดูราวกับมีชีวิต มันโฉบบินอยู่กลางอากาศครู่หนึ่ง ก่อนจะสลายหายไปดั่งควันไฟ แม้ว่าวิหกเพลิงของอวีป้านเซี่ยจะหาได้ทรงอานุภาพในเชิงต่อสู้ หากแต่สำหรับชาวบ้านผู้โง่เขลาแห่งยุคอันล้าหลังนี้ นับว่าสิ่งนี้เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาหวาดเกรง มิใช่ว่าแค่เห็นภูตผีตัวเล็กๆ พวกเขาก็พร้อมก้มกราบแล้วหรือ มิหนำซ้ำนี่ยังเป็นวิชาเซียนอีกด้วย ในพริบตาผู้คนที่อยู่รอบประตูเมือง ไม่ว่าจะหญิงชายล้วนคุกเข่าลงพร้อมกัน เหล่าเซียนแห่งหุบเขาหมื่นคัมภีร์เสด็จมาแล้ว ยายกษัตริย์แห่งแคว้นผนึกใต้จึงยังมีออกมาต้อนรับ ซุ้มเสียงก้องกังวานกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่ ภายหลังเปล่งวาจาประกาศอำนาจ เจียงหลี่และพรรคพวกก็มิได้หยุดรอผู้ใด เร่งม้าวิญญาณให้พารถม้าเข้าสู่ใจกลางเมือง หากเป็นเซียนแล้วยายต้องรอปุถุชน รถม้าค่อยๆเคลื่อนไปตามถนนสายหลักสองฟากฝั่งผู้คนล้วนคุกเข่าประนมมือ มิมีผู้ใดกล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง ไม่นานนักจากทิศทางของพระราชวัง รถม้าอีกคันก็กำลังเร่งรุดมา หากแต่เมื่อรถม้านั้นเข้าใกล้ ก็มิกล้าทะลึ่งล่วงเกินจึงหยุดลงณที่ห่างออกไปกลางหมู่ข้าราชบริพารชายวัยกลางคนผู้หนึ่งในอาภรณ์โออารุราเร่งรุดก้าวออกมา ขออภิวาทท่านเซียนท่านคือเซียนจากหุบเขาหมื่นคัมภีร์ใช่หรือไม่ ข้าคือกษัตริย์แห่งแคว้นผนึกใต้ บัดนี้มาถวายการต้อนรับ เหล่าข้าราชบริพารที่ติดตามมาล้วนคุกเข่าอยู่สองฟากถนน มิกล้าส่งเสียงใดๆส่วนองค์กษัตริย์กลับกำหมัดคำนับแน่นเอ่ยวาจาด้วยท่าทางเคารพ นานแสนนานแล้วที่พระองค์มิได้ทำเช่นนี้ จบตอน